ตอบก็แปลว่เรื่องอะไรกันลูกได้หมดเลยครัไม่งั้นคุณนี่ซีดีต่อไปยังบ้างคลิแบกลิแกก็กระแสดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบทุกทีมีเลยใช่ครับอย่างอีพีล่าสุดก็7ล้านว้าวยอดเทรนบอกว่าคนทุกคนแบบสู้มากแบบนิวอะไรนะไฮนิวใช่ไหมไฮ อัดติดต่อเป็นไงบ้างกระแสปเป็นไงนะพอดีกระแสดก็ดีเลยครับผมได้แบบว่าแบบล่าสุดนี่คือแบบ7ล้านได้แบบเป็นแบบไฮ<ด>นิวเลยแล้วรู้สึกไงบ้างเหมือนถกเกลียหน้าพ่อคุณคือสิดไปก่อนอาจารย์อาจารย์ยังไม่มาแต่สิดไปก่อนไปไหนอ่ะไมกวา่าแม้จะเป็นห้องเก็บของแต่เราเริ่มฝัิอาจารย์ไม่มีนะครับเราเขาอยู่ยันอยู่ในอ๋อหลักฐานมันมีละฮะอาจจะไม่อาจจะไม่น่าเปิดก็ได้จริงเราก็เราอินเตอร์เหรอ ก็จริงเรามันก็ไม่ได้รีบหรอกครับแต่ว่ามันเราระลึกชาติได้พอดีเพรอยู่ดีก็ระลึกมันระลึกชาติอยู่ที่จังหวะจังหวะมันแบบมัทามมิ่งพอดีตอนนั้นว่าแบบยังไงดีนะสองคนด้วยอะไรกันน่ะเพราะอย่างหลคนมองว่าสถานที่มันไม่น่าเอื้อแต่ว่าเราก็เราก็ไปได้ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบแคบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แคบขนาดนั้น จ้าก็่างนอยก็บางเตียงน้แล้วพีบางนี้มันเป็นยังไงบ้างลยฉากสีนั้นน่ะการไหนทำการไหนทำการทำก็จริงๆการไหนทำก็เข้าเป็นไปได้ราบลื่นราบลื่นลาบลื่นจริงๆก็คือทุกอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือแบบมันถูกการบีบมาหมดแล้วในการออกแบบมามาหมดแล้วจริงๆครับก็เป็นเป็นอีกสีนที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากั้งทั้งเราด้วยแล้วทางทีมงานด้วยว่าอยากให้ภาพที่ออกมาทั้งหมดมันออกมาสวยออกแบบว่าดูแล้วมันเป็นแบบศิลปะด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าเราดูแล้วก็ ก็ออกมาตามที่เราแบบตั้งใจจริงแต่ว่าในถานคผู้กับต้องพูกับเราว่าใช่ใช่ใช่ไม่อยู่ว่าดีไซน์ออกมาแบบใช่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 ก็ออกอะไรนะครับก็ต้องคุยกับเราอีกแล้วเพราะไม่ได้ถามจริเรากต้องส่งไปเขาเขาเขาบีบไปยังไงก็เอ็นซีของเราคนคู่เราเนี่ยของเราใช่ไหมครับก็ด้วยตัวตัวเราที่เป็นแบบหนุ่มเนิร์ดมากๆที่แบบมันไม่ไม่เคยมันก็อาจจะแบบ จะมีความเขินมันจะมีอาจจะเป็นซีนหนึ่งที่แบบทุกคนน่าจะสังเกตเห็นที่แบบเราแบบเขาไม่รู้อะไรนะบ้างเนี่ยเราก็เหมือนมันเขินนะแล้วเขาก็เหมือนดึงมือเราออกอะไรเงี้ยแล้วว่าเออไว้ใจเราเถอะอะไรเงี้ยนะใช่เราก็ก็ทําตามที่เขาแบบดีมาทุกอย่างใช่ใครช่แล้นเราเขินแล้วเขินกว่าานคแรคเตอร์เราเใช่เราแล้วเราใช่ เไม่ถึงว่าคาแรคเตอร์ไม่ได้ยังควรจะไม่พอเป็นไงบ้างกับซีนนี้คาแรคเตอร์เหรอฮะเขาบีบยังไงว่าในเอ็นซีเอี้ยก็บีบแบบว่าแบบประมาณนี้ประมาณไหนว่าภาพรวมประมาณไหนประมาณเขาอยากให้คาแรคเตอร์เราว่าเป็นรมนนแบบอะไรอ๋อก็เหมือนเขาบอกว่าเจตก็แบบพอทำเป็นบ้างแต่ก็ครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ผมก็ยังงงอยู่จนถึงตอนนี้ ใช่ใช่แต่จะมีความกล้ามากกว่าโดยของชั้นพีอะไรเงี้ยใช่เรียกว่าแบบทำลายทำแตกแย่มากกว่ากานเราเป็นยังไงบ้างลองอ่านที่แสกแล้วเราแบบจิตจังกายเขินหรือยังไงบ้างก็หลังจากอ่านก็จริงๆจริงเขินนั่นเองไม่ได้อ่ะเขินนั่นเอะดูเพราะว่าพีเจตเราดูกับแบบพี่ๆทุกคนในแบบในโฮใช่แล้วแบบคือขาผมไม่ติดพื้นเล้วผมแบบว่าใช่เขินเขินมากแต่ก็ขอบคุณที่แบบทุกคนชอบชอบสิ่ง ดูฮะผมดูผมดู้ดดายจะแท็กฉากไหนเ <c oughs> อ ep 7ใช่ไหมเออโมเมตนต์ไหนเขาอยากทำโมเมนต์ไหนซีพีไหนที่ไหนเขาแท็กหมดแล้วเอานะไงโมเมนต์นั่ะไงส่วนใหญ่ก็ซีนหนึ่งที่แบบทุกคนแท็กมาบ่อยเลยก็คือซีนเต็นหน้าหารเพราะว่าแบบมีเพลง,งเพลงเราด้วยอะไรเงี้ยใช่กับซีนในห้องเก็บของด้วยอะไรเงี้ยก็หลายๆซีนนี่เขาแท็กมาหมดเลยครับถ้าถึง คนไปคิดว่าเนี่ยเขเก็บของมันเป็นประวัติศาสตร์นะมมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านอกจากของมันเองมันร้อนหรือว่ามันยังไงมั้งมันยุงครับหลักๆเลยคือยุงครับแบบว่าเราถ่ายไปอย่างสมมติเราถ่ายคัดแรกเสร็จคัดต่อมาแขนเราแดงแล้วนะฮะเราก็ต้องมาคอยกบเงี้ยครับแดงเพราะว่ายุงใช่ครับและอะไรต่อแล้วคันหรืต้องอินโทรไวมันหรือว่ายังไงคุยกันไม่ไม่ไม่มีนะครับเล่นจะเล่นด้วยี่ตามบทให้ตามบทใช่ อัน okay. นี้เขินเองครับดลแต่ก็แบบว่ามีเสียงเสียงครชื่นชมเราแบบของพี่เขกขอบคุณครับพี่เนาะดูถึงเราเอันยังไคับผมไม่ดูเลยทำไมอ่ะผมดูแค่ในโรงกับทุี่มันเขินดูแค่ทีอื่นไม่เขาดูไม่ไหวดูไม่ไหวจริงอ่ะก็แบบปกติถ้าเป็นอีพีอื่นอ่ะเขาจะดูหลายรอบเขาจะแบบเขาชอบดูอะไรเงี้ยดูหลายรอบแต่พออีพีนี้เขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่กล้าดู มันเกิดมันเกิดตรงไหนมันเกิดตรงไหนมันเกิดลูกตรงเออเอเอแล้วต้นดูอีกรอบนั่นหรอนั่นก็กลับมาดูคืนนั้นเลยเอ,อ,อีกรอบหนึ่งมาเก็บดีเทลว่าแบบไอ้มันมีดีเทลตรงไหนที่เราพลาดไปหรือเราลุดไปที่แบบไม่ได้ปกันรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่ดูในฮอม,มันแบบเสียงคลีดค่อนข้างดังอะไรเงี้ยกลับมาฟังเพลงที่ออกไปกลับมาดูซีนดีเทลเล็กๆน้อยๆว่าแบบซีนให้กระบปเป็นยังไงซีนในห้องเก็บของแบบมีอะไรที่แบบ Uh, เราเล่นไปแล้วแล้วแบบเออเราเราชอบตรงไหนบ้านอะไร่งเงี้ย่รอเกมเนาะแต่หลายคนแบบว่าได้ยินว่าม่ถูกอฮะแล้วเสรภาพล้วแบบทุกคนรอคอยฮะเออยังไงซีเตอร์ทำไมมาถึงแบบยังไม่ออกมาจริงจริงจริงอ่าที่ทุกคนได้ฟังไปในในในซีรีส์ก็คือจะเป็นวันวันนั้นนะครับที่ไปอัดคือเสียงเรามันไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาก็เลยแบบ เขาก็เลยบอกว่าให้เอาเนี้ยไปใช้ก่อนในซีรีส์เพราะาอยากให้เพลงเราออกแล้วในในฉากนั้นแต่ว่าตอนที่ไปอัดนะคือเสียงยังไม่โฟมก็เลยแบบยังไม่ได้อัดทั้งเพลงแต่ตอนนี้คือไปอัดใหม่แล้วเต็มเต็มทั้งเพลงแล้วก็จริงๆอีกไม่นานหรอกคนก็จะปล่อยเลยคือ,อ,อมีปล่อ,อ,อยอาจจะยางเพราะว่าล่าสุดนี้เพลงทริทมันจะปล่อยได้ก็เลยเราอาจจะต้องเม้น์ไปนิดนึงใช่ก็มันจะดราม่าดูจะได้ปเห็นว่ความดราม่าเรื่องอะไรล่ะ <im itation> อา<ม>อ,อ,อจริงจริงจริง,รงใกล้แล้วแหละครับเพราะว่าจริงๆก็คือเราก็อยากทําให้เพลงนี้ออกมาดีที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นเพลงที่แบบทั้งทีมงานด้วยทั้งตัวเราด้วยตั้งใจที่อยากจะแบบให้ทุกคนได้แบบฟังเพลงนี้แบบที่มันเป็นเวอร์ชันที่ที่ดีที่สุดแต่ก็จริงๆก็ตอนนี้อัดเปบรอยแล้วแล้วก็อีกไม่นานจริงๆนะว่าอีกไม่นานก็น่าจะได้ฟังได้ฟังฟังแค่ท่อนหุกครับที่ต้ไม่ให้ฟังแลพี่ต้องบอกว่ารอฟังทีเดียว ชเรารอสบรยที่ส์ดไปที่ดีฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วตั้งไต้หวันมากแล้วน่าจะเป็นบีกนะฮะเด็กสี่พีจะมาในพีนีนไหนอาจจะเป็นสิบสามใช่เด็กสี่ก็คือเป็นเพลงเป็นเพลงคู่ที่เขากำลังคิดขัดกันว่าจะมีต่อหรือเปล่า อะไรนะฮะมี1ี่สมีพี่สมี่มีสเปิดพูดไปเรื่อยนะดีดีอ่ะแสดงว่าเราก็ตั้งตารอได้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าอยู่แสดงว่าที่เราเห็นอย่างเก็บของนั่นคือแค่เริ่มอันนี้อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้เลยนี่เราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นการต่อที่ตามขึ้นมาพี่ต้นเราขายเต้นถขายไปแล้วอยู่ในกับแค่เพื่อนไม่ไม่มีอีกไหมหลังจากนี้ไปต้องจับตามองฉากไหนหรือว่าอีพีไหน ท่าที่ผมอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเดาวนะผมว่า E ีพีเ้าเนี่ยเป็นอีพีที่น่าจับตามองจับยังไงพี่ยายต้องตารอเพราะว่าเป็นอีพีที่ทุกคนอาจจะต้องเสียน้ำตาของจริงอันนี้สะอนี่มันนี่ใจหน่อยว่ามันยังไงคือผมพูดได้แค่สองคำเท่านั้นว่าสะบัวพี่ตั้นเห็นด้วยกับน้องเห็น้กับเขาไหมว่าผมผมคิดว่านะอี9หวาน หวานเลยอ่าแต่โบเตอรน้ำตาลตาลขาเลยเออไม่ถึงพวงเราก็คือจ๊าไม่ได้แบบแค่จังแล้วจังลืนไม่เราเราสุดท้ายเราแบบต่อให้เราจะหวานกับต่อแค่ไหนท้ายเราก็เป็นได้แค่เพื่อนอยู่ดี่เห็นไหมเห็นมีมนี้ที่มาตัดไหมมาตัดมาอยู่นั่นน่ะเป็นได้แค่เพื่อนไม่ได้แค่เพื่อนก็เรื่องจริงผมผมพูดหมายถึงเรื่องจริงในซีรีส์หรือหมาในเรื่องจริงในชีวิตในซีรีส์เออในซีรต่ในชต่ในชีวิตเราเป็น เป็นพาร์ทเนอร์เราเป็นพี่น้องกันครับมีโอกาสข้าพาร์ทเนอร์ไปทำอะไเป็นแบบว่าพาร์ทเนอร์ชุบแป้งทอดถ้าพูดแบงนี้พี่จะเข้า Pool A Care แน่พี่เคยใส่เสื้อเบอร์ห้าหกนะโอ้โหอะยังไงท้องกระแบกล่ะยังไงครับผมยังไงนะฮะที่เขาถามเนยว่าใส่เสื้อเบอร์ห้าหกอ๋อเป็นยังไงแล้วเพิ่งมาถามเราเองดีดีครับผมเลขสวยเลยเลขสวยได้ ใช่ฮะแล้วหวยออกด้วยทุกคนนอ๋อใช่ใช่ใช่ใอ่ะ่ตนอาเจอเหตุการณ์คตาอ๋อเาใ้ว่าตอน่ื่นคือจริงๆเหมือนตอนนั้นนะครับเราก็เหมือนแบบกาลังนั่งรถตู้กับคอนโดใช่ครับแล้วก็แบบรถตู้คือกาลังจะจอดกำลังจะจอดที่ตรงแบบหน้าๆแหละฮะแล้วก็เหมือนแบบ อันนี้เราก็ไม่ได้มองชัวร์แต่ว่าคือเหมือนเขาก็เดินแบบตัดหน้าตู้ไปแล้วเหมือนเขาก็เหมือนถือกล้องรอเราแบบลงจากรถเลยอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วเขาก็เหมือนหลังจากนั้นก็เหมือนไปนั่งใต้ใต้ใต้คอนโดนะครับก็ก็ฟิลน่าจะแบบกี๊ดอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าว่าแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ี่ตู้ก็บอกว่าแบบเเหมือนมันจะใช่นะคือเขารอหมดแล้วเหมือนจ่าครับก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เขาก็ อันนี้ต้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารู้อยู่แล้วหรือว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยเหมือนกันก็ก็ยังไม่ชัวร์ครับเคยเจอเขาเมื่อก่อนตนอะไม่ได้มองหน้าเขาชัดๆใช่ครับแบบไม่ไม่พยายามไม่มองพยายามแบบเหมือนแบบก็ไม่ได้พยายามจะไปศบกตาเขาว่าว่าเออเราอะไรแซ่บกันซึ่งแบบจะเห็นการเดินไมไม่ไม่เจอครับไม่เจยเห็นรดใช่ไม่ไม่เจอเลยนะไมเกลมัแล้เราก็พยายามลงมาเราก็เช็คตลอดว่าแบบเออมี มีใครไหมหรือว่ามีใครรู้จักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เจอเลืที่ห่วงที่สุดกคกับเหตุการณ์ที่เรารับฟงจริงจริงก็คือเราก็ไม่อยากให้แบบว่าแบบมีพี่ๆี่คนไหนแบบตามเราไปถึงคอนโดอยู่แล้วเราก็แบบเราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเพราะว่าเวลางานพวกเราสองคนก็เต็มที่จริงๆงคแบบเวลาเราออกไปไหนแบบเจอพี่พี่แฟนสาวเนี่ยเราก็เขาก็แบบทักทายทุกคนอยู่แล้วเราก็แบบเหตุการณ์นี้เราไม่จริงๆเราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลยเพราะเราก็ รู้สึกว่ามันก็เป็นพืนที่ส่วนตัวของเราด้วยริงๆ่วมถึงทุกคนนั่นแหละใช่ครับก็ก็อยากให้แบบให้ให้ให้แบบซัพพอร์ตกันจริงๆก็ทางานอะไรเคยเคยเจอไหมคะเหตุกันไม่เคยครับอ๋อหมายถึงอ๋อเจอเรื่องพี่เติ้ลนี่แหละเอาใหม่หมายถึงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมไม่เคยไม่เคยหมายถึงแบบผมเคยโดนตามไหมเนี่ยล่ะ เราไม่รู้ตัวอาจจะไม่รู้อาจจะไม่รู้ตาจะตาข้างเป็นหมมแล้วและตามตาอก็จะเพื่อดงเลยแว่าจริงิเรเป็นคนแบบ้งสังเกตอะไรไหมอ่ะไม่นะอาจจะบางทีไม่ใช่ไ่าช่ม่่ไช่ไม่ใชไม่่ไไม่ม่ใช่ไม่ใม่ใชมยใชไม่ไม่ใช่ไม่มม้ม่ใถ้าม่ใม่ใชม่ไบาเนียนเราก็ แล้วก็ไม่เห็นก็คือปกติก็คือไม่เจอไม่ยังผมยังไม่เคยเจอพี่จะฝากบอกเขาไหมว่าแต่เขาชื่นชอบเราจริงก็แค่ผมก็จริงๆถ้าชื่นชอบเราจริงชื่นชอบต้นจริงชื่นชอบน้องจริงๆก็มาเจอกันที่งานในต่างาระเ่ศงานดีกว่าแบบมาทักทายกันได้เงี้ยเราก็แบบเราจะแบบพยายามมองหาทุกคนอยู่แล้วโอเคแล้วค่ะโอเคปิดขาใหญ่ครับผมเพลงเพลงเพลงต้นใช่ไหมครับว้าว Bại mày ruộng món đại loại bại mẹ tôi mày bên hết bên đi คยฟังแค่รอนนูงนในในซีรีส์ขนั้นเลยใช่แต่ว่าฟังหลายรอบแหละเพลงไหนจำได้แบบนี้อไหมเพลงไหนนะผมจำเนื้อได้ทั้งเพลงครับขอบคุณครับคุณะครับ